มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ผึ้งหลวงทำรัง ใกล้เข้ามาอีกแล้วนะคะสำหรับการประกาศผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคม หลายคนนะคะคงกำลังมองหาเลขที่จะซื้อ แต่เชื่อเถอะนะคะว่าคนจะถูกซื้ออะไรมันก็ถูกค่ะ แต่สำหรับวันนี้เราก็ไม่พลาดนะคะที่จะนำเลขมาฝากกันอีกเช่นเคยรับรองไม่ผิดหวังกันอย่างแน่นอนค่ะ สำหรับผึ้งหลวงทำรังในรถเก็บขยะนะคะ ชาวบ้านนะคะแห่ขอเลขที่บริษัทปราบขยะรีไซเคิลจำกัด เลขที่ แปดแปดแปด หมู่ที่ ห้า ตำบลลาดหลุมแก้ว อำเภอลาดหลุมแก้ว จังหวัดปทุมธานี ได้ปรากฏผึ้งหลวงทำรังขนาดใหญ่ท้ายรถเก็บขยะที่จอดอยู่ ที่หน้าองค์พระไพรีพินาศ ชาวบ้านรีบส่องหาเลขกันอย่างคึกคักนะคะ ผู้สื่อข่าวจึงลงพื้นที่ตรวจสอบพบชาวบ้านจำนวนหนึ่ง ดูเลขหน้ารถเก็บขยะสีเหลืองทะเบียนเดิมนะคะ ก็คือ แปดหนึ่งแปดสามสองสี่ ซึ่งจอดอยู่หน้าบริษัทปราบขยะรีไซเคิลจำกัดนะคะ ได้พบเห็นรังผึ้ง ผึ้งหลวงขนาดใหญ่อยู่บริเวณภายในช่องอัดขยะของรถเก็บขยะค่ะ ที่ได้จอดเอาไว้รอซ่อมบริเวณหน้าสถานประกอบการใกล้กับพระไพรีพินาศทองเหลืององค์ใหญ่ที่สุดนะคะ ซึ่งตั้งอยู่ภายในบริษัท ซึ่งพระไพรีพินาศองค์นี้นั้น จะมีผู้คนทั่วไปเข้ากราบไหว้สักการะเพื่อความเป็นสิริมงคล และโชคดีอยู่เสมอๆค่ะ โดยมีเคล็ดลับนะคะ ให้ผู้ที่กราบไหว้แล้วก็ขอพรจากท่านจะต้องไม่คิดร้าย ต่อศัตรูและก็เหล่าศัตรูภัยรีที่คิดไม่ดีก็จะพินาศแพ้ภัยตนเองไปในที่สุดค่ะ ด้านนางดารุณีอายุ สี่สิบเก้า ปีนะคะ พนักงานคัดแยกขยะกล่าวว่า ปกติไม่เคยเห็นผึ้งจะมาทำรังที่รถแบบนี้ เคยเห็นแต่ทำรังที่ต้นไม้หรือว่าตามบ้านคนอาศัย หวังว่าจะให้ถูกเลขค่ะ จึงได้นำเลขบริษัท แปดแปดแปด ไปซื้อลอตเตอรี่นะคะ รวมถึงกราบไหว้สักการะ พระไพรีพินาศเพื่อความเป็นสิริมงคลอีกด้วยค่ะ ทางนี้นะคะเป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการฟัง ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ